คันสิบอกก็ยกมือบอกเด้อแม่ตะเคียนเด้อ
เออบอกเด้อบอกเด้อบอกเด้อ
ตามโตตรงๆเด้อ
ชับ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 ไปแล้วเข้าแล้วเอ้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ชับชับชับมาแล้วเว้ยเดี๋ยวบาทนี้
ดีใจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชับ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  ชับชับชับ โอ้ น้ำมันออกอีกแล้วบ่ได้ออกหลายมือแล้วน้ำมัน
บ่
นั่นน้ำมันออกก่อนนะ
เออ
น้ำมันแม่ตะเคียนต้นตะเคียนออกเลย
เออเดี๋ยวเรา
ข้างล่างเนาะออกข้างล่าง
ครับออกแล้วนะนั่นน้ำมันออกแล้วนั่น
สาธุเอาละ
เออ
ถือไป
อ่ะ
เอาบอตัวนี้ไปตัวนี้ออกไปฝุ่นตั้งหันเลย
เอา รับถวายเราก็สิให้เยอะ
อยากเบิ่งล่ำถวายก็นำมาให้เด้อแม่ตะเคียนทองอุไรเอ้ย
ครับ นั่น เออ
จะได้งวดหน้าขอสามโตแล้วงวดที่ถึงเนี่ย
เอา สมเจตเลยบาดนี้
งวดที่แล้วมันได้น้อยเนาะงวดที่แล้วได้น้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ถือขอบ
ดนตรีในจังหวะในหัวใจครับ เฮ้ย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 อย่า
ดูมือครับดูมือครับ
เอาเด้อบาดนี้เอาแล้ว
เอา เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
แรงครับลมแรงครับไม่เป็นไรครับ
เข้ามาแล้วพิมพ์รอไว้ก่อนเนาะ
เชิญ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 แม่ตะเคียนเชิญออกเลย
เอาเลยครับ
เอาเลยแม่ตะเคียนเชิญออกมา เข้ามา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 
เอาเขาเลยเขาเลยเอา เอาเขา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอา
เข้ามาเข้ามา
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
เข้ามา
มาแล้ว
เชิญเชิญเชิญ
นี่ด้วย
ฮะ
เชิญ
สอง
ยัง
ห้าสอง
52
เออ
52เออเอา
เชิญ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 
เหลืออีกหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเบิ่งอีก
เชิญเชิญ
หนึ่ง
หนึ่งอีกตัว
เหลืออีกหนึ่งตัวเดี๋ยว
เหลืออีกหนึ่งตัวเดียว
เย็น
สามตัวตรงๆเด้อจ้า
สามตัวก็ได้กองยาว
เอา
เต็มสุด
มา
เอา
มา
เดี๋ยวนาสิได้กองยาวใครจะเป็นเจ้าภาพกองยาวเด้อ
มีเจ้าภาพแล้วครับผมร่วมกันคนละเล็กละน้อยนะถ้าเข้าสามตัวสองตัวก็พอนะครับ
เอา
กำลังจะบอกแล้วครับ
งวดเมื่อกี้383
เอ๊บเอ๊บเฮ้ยเฮ้ย
เทวดากับโทเลขกับนางฟ้า
เฮ้ย อื
เอาเลยกับนางฟ้าแล้ว
ม
โอ
อืม้ หนึ่ง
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 152
สื่อสัมผัสได้แล้วครับ
521
125
ห้าสองหนึ่ง
และสองตัวไม่ให้เหรอ
ฮะ
สองตัวรอบที่แล้วยังให้เลยนะ
สองตัว
เออ
ให้ไหมล่ะ
สองตัวครับสองตัวครับ
สองตัวก็อยากจะได้อยู่เด้อ ขอให้เข้านะ อย่าหยอกกันเล่นเด้อ
เตรียมประกาศปากกาเลยครับอาจารย์
อายุ 38กว่าที่แล้ว
แก่ทองใหม่ๆเนาะค่ะตะเคียนทองตกใหม่
สองตัว สองตัวก็สามตัวได้แล้ว521นะครับเหลือสองตัวเด้อ บอกก่อน อ่ะหยุดเครื่องเสียงเนาะประเทศนี้เนาะหมู่เฮาเนาะ
อืม
อ่ะ
ต่อป่ะ
ขึ้นก่อน
เอาเขาบอกเขาต่อ
เขาต่อ โอ้เขาอยากลำอีกเอา
เอาตามใจเขาปะ ก่อน
ตามตัวต่อ
เว้ย เข้าเองเลยรับเองเลยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเช็ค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 
มาลำแล้วมาลำแล้ว
เข้าแล้ว
เขาแล้วตะเคียนเขาแล้วลำเองแล้ว
แม่ทองไรเข้าเองวะเนี่ย
เช็ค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 
ไม่ต้องอะไรเข้าแล้วครับเข้าล่างแล้วนะครับคุณผู้ชม
สองตัวเน้นเน้น
เช็ค เฮ้ยเช็คเช็คเช็ค เฮ้ย เอาเด้อเจ้าแม่เอ้ยเข้ามา ให้มันมาเด้อสถานที่แห่งนี้เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอา รักรถ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุทธพุทโธ อานังพุทโธอิติปิโสภควาเด้อเข้ามาเด้อ
เดือนหน้ามีสามงวดนะหวยออก
ครับ
วันที่ 1วันที่ 16วันที่ 3
เอา เอา
1 ธันวา 1 ธันวา
เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาเข้ามาก็เข้ามาเลยเจ้าแม่เอ้ย อยู่โดนแล้ว น่าเกี่ยวเขาแล้ว หมดแล้วหมด น้ำมันก็ออกแล้วก็ได้ก็เข้ามาคือเก่าละเอา
เหลือสองตัวเด้อ
เออ ครับครับครับ ครับ
แม่ล่างวัน
มา
ขอ
มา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 
เทียนทองอุไรนะคะ
มา มา มา
ที่แล้ว
มาโหลด
8 3 5 นะคะ
มาโหลดเจ้าแม่
835
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่หนึ่งธันวา งวดที่แล้วผู้ใดสิเห็นผู้ใดได้เบิ่ง
ครับ ครับ
ก็ติดตามดูย้อนหลัง
ครับครับ ครับครับ
มีคลิปย้อนหลังไปเบิ่งย้อนหลังได้
เอาเหลือสองตัวเด้อเจ้าแม่เด้อ
มามา
บอกเพิ่นแน่เหลือสองตัว
มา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 เจ้าแม่มามา
มวนๆแล้วก็ให้โชคกับลูกหลานเด้อแม่เอ้ย
เออ มามามา
กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะงวดที่แล้ว8 3
เสียวหยังอีก ฮะ อยากได้หยังอีก
วันนี้ขอ
โอ้ยสงสัยอยากได้ยังไงเนาะบัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
มาเขียนให้เขียนให้
เขียนให้เขียนให้
เออ
มา มามามา
มาเขียนให้เด้อ
พุทธพุทโธแล้ว
เออ
คักคัก
เข้ามาแล้วเข้ามาคักเอา
คัก คักคัก
เออ
คัก
เดี๋ยวแม่เขียนแม่ร่างวันเขียนให้เนาะ
คัก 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 คักคักแล้วคักแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูลุ้นลุ้นลุ้น
มาฮอดแล้วเด้อเจ้าแม่เอ้ยมาฮอดให้ลูกหลานในบุญในสร้าง สถานที่น้ำกันเจ้าแม่เอ้ยเอา ขอ
ค่ะวันนี้
ให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้วเอา
เอาเขียนแล้วเขียนแล้ว
เอาปัด
มาลุ้นกันเขียน
มาแล้วนะครับมาแล้วเด้อ
สาม
มาแล้ว
เพื่อนบ้านวันนี้ได้ด้วยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
สามหยังบนหนึ่งเบิ่งบ่ท่าน
เอาเด้อบ้าน
ปูองค์ดำค่ะเจ๊ปูองค์ดำ
โอ้
35
35
ตะเคียนปูองค์ดำค่ะ
อื ม
35ครับ
อ๋อ
โอ้สองตัว 35
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
2 ตัว 35 ตัวนี้แม่
สองพิมพ์ครับ
ลำเนี่ยอันนี้
สองตัวครับ 35ครับพิมพ์มาเลยครับ 35 ครับ
35 ครับเขียนสามโซ่ไว้ทั้งล่างเลย
โอ้
ไว้ใต้ลายมือเพื่อนนั่นแหละ
ย เจ๊หนูไลฟ์สดอยู่
นะครับคุณผู้ชมนะครับ35นะครับ2 5 2 1แล้วก็35พิมพ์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  เดี๋ยวรอสรุปเดี๋ยวรอสรุปเดี๋ยวรอสรุป เดี๋ยวรอสรุปอีกที่หนึ่งฮะ
งานบ่งาน
แม่เนาะ
ว่างไว้มาเลยครับหัวหน้าว่างไว้ก่อนครับ
ว่างให้เพิ่นเลยทั้งหน้าพุ่นละ
อ่ะ
เออ
แม่ก็ดู
นั่นแหละ
ไปรัฐบาลเล่าวก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ครับแล้วแต่จะไปเลยครับตอนนี้เราตามไทยครับ
ได้มาแล้วเนาะ2 ตัว 35 521แม่ ร้องตะโกนบอกแม่ร่างร้องตะโกนบอกแม่ร่างมันตะเคียนร้องตะโกนบอก
ครับ
แล้วก็35เขียนให้ตรงๆเลยเนาะ
ครับ
35เขียนเองครับ
35เขียนให้เองเลย ให้ FC นำไป เสี่ยงโชคดูเนาะ
ครับ
ไปต่างประเทศก็ได้เนาะ
จัดมื้อนี้ก่อนก็ได้เนาะ
5ครับ
จัดเลยนะครับจัดเลยเด้อ
จัดมื้อนี้ก่อนก็ได้
FC เด้อ จัดเลยครับผมจัดเลยครับ
ก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ
เพราะว่างวดที่แล้วที่ขอก็มีคน
ใครจะเป็นเจ้าภาพกองยาวเนาะ
ต่างประเทศก่อนก็ถูกเหมือนกันด้วยค่ะ
เที่ยว บนหนึ่งนี่แสดงบนหนึ่งนี่ตี้คุตี้กะละมัง กงเกงกงเกง
เออ
นี่นะครับ
แม่นหยังเนี่ย
หืมอ๋อ
มันจุดบ่ติด
บ่ได้ดอกครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอก
มันแห้ง
ลมมันแรง จุดไม่ติด
เอออยู่น้ำใจเฮานี่ล่ะ
เอาหันจังซี่เบิ่ง
เออบ่เกี่ยวดอก
รอยซับหัน
บ่ติดก็แล้วไป
หันอีกหน่อยนึง เออ นี่เอาให้เบิ่งกันหน่อยๆ ให้เบิ่งจ๊ะๆ เลย
แคปไปก่อนครับผม
แคปไว้ก่อนเลย แคปก่อนเนาะ แล้วก็แคปหน้าจอเลยเนาะ
นี่ครับ FC
35 นะคะ สองตัว สามตัว
35